สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการถอดใบพัดนะครับผม ของหนหวยการช่างโดยช่างพี่ครับงานไม่ใหญ่แน่พี่ครับผม ครับผมโอเค อันนี้เป็นแบบสปายง่ามจำปานะครับผมนี่เขานี่ ต้องเปลี่ยนนะครับผมนี่มาดูมาดูมาดู ลูกศรหมุนนะครับผมอันนี้หมุนตามเข็มนะ สังเกตดูหมุนตามเข็มนะครับผม ถ้าหมุนตามเข็มปั๊บมาอยู่ฝั่งนี้ ใบพัดหมุนตามเข็มใช่ไหม นี่ใบพัดหมุนมาฝั่งนี้ ปั๊บวิธีเอาออกเนาะ ก็แค่หมุนสวน อันนี้หมุนพัดหมุนทางนี้เนาะ เอาหมุนตามสิ เวลาใครออกก็หมุนตามใบพัดไปมันก็ออก เอาอันนั้นใส่สร้างเอานี่ สูบเข้าไป พอแล้วไปหมุนฝั่งโน้น ปั๊บสูบไปแล้ว โอ้โหนี่เขามีพิเศษช่างวีธรรมดาครับไอโอ้โห ไบรท์ขนาดนี้เนี่ยค่าย อันนี้ทวนเข็มมาตามเข็มข้างนี่ลูกศรหมุนทั้งเห็นป่ะ
หมุนสวนครับ
หมุนสวน หมุนสวนขึ้นไป หมุนทวนเข็มไปหมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อยหมุนทวนเข็มไปเรื่อย เอาหมุนทวนกันหมุนนะครับผมโอเคแล้วก็ไหลมือเรื่อยไหลมือออกมาแล้วโอ้ยออกมาแล้วดีใจเด้โอ้ยออกมาแล้ว โอ้ยดีใจจังไร นี่ครับเป็นเกลียวขวานครับผมก็หมุนธรรมดา โอเคเสร็จแล้ว ก็ดันไปฝั่งนู้นครับผมดันเพลาไป ออกฝั่งนู้นไปนะครับผมก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากเอายันไปบ้างครับผม ดันเพลาไป